บ้านน้อยหลังนี้ขายหวีขาดทุน เบื่อมากเลย ชีวิตเจ๊มันแย่มากเลย มีอาชีพขายหวีที่ผ่านมา ขาดทุนยับเยินเลย ช่วงโควิดที่ผ่านมา
ไม่เป็นไรหรอกเจ๊ เจ๊ก็มีบ้านอยู่นี่ไง
แต่มันหลังเล็กเกินน่ะ อยากได้ใหญ่ๆอ่ะ โมเดิร์นใหญ่ๆอ่ะ ไม่ใช่โมเดิร์นเล็กๆแบบเนี้ย
ถ้างั้นเจ๊ก็ลองเปลี่ยนอาชีพไปขายอย่างอื่นลองดูซิ
ขายอะไรดีนะ <laughs> พูดไปเจ๊อายนะ หรือว่ามันจะดีได้ตังค์ด้วย
ดีมั้ง ฟินด้วยได้ตังค์ด้วย
<laughs> ไม่มีประสบการณ์ละสิ เนี่ยคือปัญหา
เดี๋ยวมันก็ได้เองตามธรรมชาตินั่นแหละเจ๊ <laughs> คิดอะไรมากมาย ว่าแต่เจ๊ไม่ไปไหนเหรอ อยู่บ้านเหรอวันเนี้ย
เจ๊อยากไปตกปลาแต่กลัวแดด งั้นตกเบ็ดอยู่ในบ้านดีกว่า
Wow.
เฮ้ยนี่พวก ฉันถามนายหน่อยได้ไหม นายไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันมากี่วันแล้ว
นานละพวกนี่มันอะไรอ่ะ ยาสีฟันกับแปรงสีฟันเหรอ
ใช่แล้ว วันนี้นายจะต้องไปแปรงฟัน อาบน้ำเองแล้วก็มาใส่น้ำหอมอันนี้ โอเค โอเคไหม ไปอาบน้ำแปรงฟันเลย ตอนนี้นายรู้สึกเหม็นมาก เหม็นจริงๆเลย นายนี่มันสุดยอดความเหม็นจริงๆอ่ะ ไปแปรงฟันเลย ไป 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 ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย ไป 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 โอเค
ว้าว นี่มันปัญหาระดับชาติเลยนะพวก เรื่องอาบน้ำแปรงฟันเนี่ยฉัน โอ้โห มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับฉันมากเลยอะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะ ฉันไม่อยากแปรงฟันอาบน้ำ ฉันกลัวน้ำมากกว่ากลัวผีอีกนะเพื่อน เรื่องเนี้ย
ยังไงวันนี้นายต้องไป
ฉันเหม็นตรงไหนวะ เออ เหม็นจริงด้วยวะ ฉันไปกินขี้มาตอนไหนวะ
เฮ้ย เพื่อนยากทำอะไรอะ
เปล่าไม่ทำอะไร เออ ฉันจะถามนายพอดีว่านี่เสื้อผ้าถุงเสื้อผ้าใครอะเหม็นมากเลยไม่เอาไปซักอะ
ก็เสื้อผ้านายนั่นแหละ ที่นอนนายนั่นแหละ นายเยี่ยวใส่อะยังไม่มีเวลาไปซักเลย
รีบเอาไปซักด่วนเลยเหม็นมากเลย
เออ รู้แล้ว ใครบอกนายอยากเยี่ยวใส่ ดมเองเลย ว่าแต่วันนี้นายอยากไปเที่ยวที่ไหนอะ จะไปไหนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะพวก แต่ข้างนอกมีเสียงอะไรไม่รู้ ฉันได้ยินแวบๆอะ เสียงสัตว์หรือเสียงนกอะไรไม่รู้
น่าจะใช่เสียงนกนั่นแหละ
เออว่าแต่นายไปไหนมา ฉันได้กลิ่นอะไรอยู่เท้านายอ่ะ นายเหยียบขี้มาแน่นอนเลย โอ้โห เวียงหัวมากเลยเมื่อกี้ ดมกลิ่นอะไรไม่รู้ติดเท้านายมาเหม็นมากเลย
เออ ใช่จริงๆว่ะพวก ฉันเหยียบขี้มา ว่าแต่มันขี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันขี้เองนี่ ขี้ของนายนี่เจ้าเหมียว ขี้ของนายนี่
เปล่านะพวก ฉันขี้อยู่ในกระบะทรายนะ ไม่ใช่ขี้ฉัน เอ๊ะ หรือว่าใช่
พวกนายอาจจะคิดว่ามีแต่รถดาว นี่แหละเสือดาวก็มี <laughs>
ว้าว นี่นายไปสักร้านไหนมา
ฉันไปสักร้านผ่อนจ่ายมา ไม่มีเงินจ่ายเขา ฉันก็เลยผ่อนเขา ก็เลยได้ลายนี่แหละมา ลายเสือดาว ดาวไว้ก่อน ไม่ขำเหรอ มุกฉันไม่ขำเหรอ เดินต่อยให้ร่วงเลย
ไอตัวร้ายนั้นนักเลงจริงๆว่ะ ฉันอยากเจอ อย่าให้ฉันเจอนะ เนี่ยฉันก็มีลายเหมือนกันเนี่ย ฉันน่ะอยากเจอนักเลงแบบนั้นน่ะ แต่เจอเฉยๆนะ ไม่ได้ทำอะไร อยากเจอเห็นชัดๆนะ
ฉันรู้สึกเบื่อไอ้จิ๊กโก๋ข้างป่า จิ๊กโก๋ข้างถนนพวกนี้จังเลย ขี้คุยชิบหายเลย มาเจอฉันหน่อยสิ อยากเจอไอ้สองตัวเนี่ย ทำไมขี้คุยจังเลย <laughs> แถวนี้มีอะไรกินบ้างวะเนี่ย ไม่มีสาวๆให้ดูเลย เซ็ง ง่วง เอ้ย พักสายตาดีกว่า เมื่อย เมื่อย